สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวโซเชียลแคมของชินทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีทุกคนนะที่กำลังคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้นะฮะชินก็มีมาร์กดีๆนะครับผมมาบอกต่อนะเป็น sleeping mask นั่นเองนะครับผมหลายคนสงสัยว่า sleeping mask คืออะไร sleeping mask คือการพอกหน้าหรือว่าการมาร์กหน้าแล้วก็นอนได้เลยนะครับผมโดยไม่ต้องล้างออกล้างออกทีเดียวคือตอนตื่นนอนนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมชินสามารถแนะนำตัวนี้เลยนะเพราะว่าตัวนี้นะครับผมคือคือชินได้ลองมาสักพักแล้วแล้วมันดีจริงๆนะครับเลยเอามาบอกต่อนะครับเดี๋ยวดูข้างในก่อนว่าเป็นยังไงเนาะข้างในนะครับผมน่ารักมากๆเลยนะหวานมากเลยแป๊บนึง มาดิเออเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่นะฮะเนื้อครีมก็จะเป็นเนื้อสี ขาวๆชมพูชมพูหน่อยแบบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการมาร์กหรือว่าใครที่กำลังมีอยู่ หรือว่าใครกำลังที่มีเจ้าตัวนี้อยู่หรือใช้ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้เลยจะสอนวิธีการใช้ครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมชินก็จะมานี่เลยนะฮะมามาร์กหน้าด้วยตัวนี้เลยนะครับ Miracle Crystal Mask นะฮะตัวนี้นะครับเป็นส่วนผสมของกลูตาไทโอนนะคอลลาเจนวิตามินอ ีนะครับผมซึ่งส่วนผสมพวกนี้นะครับจะทำให้ผิวหน้าของเราดูสดชื่นดูขาวดูเนียนดูใสนะครับวิธีใช้ง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็นี่นะครับผมแต้มจุดนะฮะแต้มครีมไปตามลำคอหรือใบหน้าของเรานะฮะจากนั้นนะครับผมแล้วก็เกลี่ยนะครับผมให้เนื้อครีมเข้ากันนะครับอืม ตัวนี้นะครับจะทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสลดเลือนรอยฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างดีเลยนะครับนี่นะครับผมก็เป็นอันเสร็จวิธีการมาร์กแล้วนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าคริสตัลมาร์กตัวนี้ครับ
ยังไงนะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นั่นคือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของชินเลยก็ว่าได้นะครับผมที่ทำให้หน้าของชินเนี่ยดูขาวดูเนียนดูใสนะครับผมแล้วก็ยังเป็นตัวช่วยสำคัญของชินด้วยนะ เวลาชินนอนดึกตื่นเช้าอะไรเงี้ยนะก็เป็นนี่เลยก็คือตัวช่วยของชินนะครับยังไงขอฝากด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้เลยนะครับผม Miracle Crystal Mask นะครับผมเป็นเหมือนตัวหลอกว่าเรานอนเต็มอิ่มนะฮะแต่ว่าแล้วก็นอนประมาณ สองสามชั่วโมงนี่แหละแต่ว่าก็เหมือนเรานอนประมาณแปดเก้าชั่วโมงเลยนี่ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เลยครับ Crystal Mask นะครับ บ๊ายบาย